มาดูตอป่าของเราครับ หนึ่งหกเอ้ยหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งสามตอป่า มาดูเขากำลังเลื้อยสวยเลยครับ ตอป่าพันธุ์ดี เสียบยอดพันธุ์ดี ไปดูอีกสามต้นฝั่งนู้นครับ ต้นทุเรียนของเราปลูกยังไม่หมด เราก็ปลูกหอมด้วยนะครับ ใบกะเพราธรรมชาติ สวย นี่ตอป่า ตอป่าฝั่งนี้ เริ่มเลื้อยแล้วนี่ โอ้เด็ดหนวด เด็ดหนวดมันออกก่อน เริ่มรวยสวยแล้ว เริ่มเลื้อยสวยแล้ว เด็ดหนวดมันออก นี่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็รวยแล้วยังไม่ได้ ยังไม่ได้มามัดเชือกให้เลย ไม่ได้มัดเชือกให้เลย นี่ตอป่าครับ ตอป่าสวยๆนะครับ ปลูกจากตุ้มตอน อันนี้ โดน โดนเละกิน ไม่เกิดใบเลย ใบออกนิดเดียว โดนพวกแมลงบ่ อืมต้องมัดเชือกตรงนี้นะครับ ให้มันเขาขึ้นไปเลย เราไม่ได้มัดเชือก ไว้นี้ก่อน เริ่มสวยแล้วครับ ให้มันเลื้อยตามนี้นะครับ มันเลื้อยขึ้นตามนี้ ยื่นออกไปทางนู้น ให้มันยื่นออกไปทางนี้ เลื้อยไปทางนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ